สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
ของข่อยเส้น
ขอให้พ่อท็อปสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โมแมนของข่อยอยู่พี่
ของคอยของคอย
อันนั้นของเจ้า
คอยอยู่พี่
ข่อยอยู่พี่
คอยไหม
เจ้าอันนี้
เจ้า
เจ้า
คอย
อันนี้ข่อย
ผู้เฒ่าเว้ากันผู้เฒ่าเว้ากัน
แหงซันเติมบัดนี้
ของข่อย
แหงซันเติมบัดนี้
หน่อยไทยแล้วก็ได้ข่อยอยู่พี่
เจ้าว่ากันยังนี่
เอาไปพอเติมน้ำมันในลูก พอเติมเหมือนละพันละพัน
ข่อยอยู่พี่อันนั้นเจ้า
บอก
เออ เอาไปผิดแล้วได้ไหม
บ้านตาเขาจ้า
อุ้ย
บ้าน
เขารับ
เอากินหรือยังไอ้น่ะอุ้ยอุ้ยเพิ่นว่าอุ้ยอุ้ยเพิ่นว่าแดดแดดก็บ่ถืออุ้ยอุ้ยบ่แม่นนอนเหี่ยวใส่บอลอยู่บ่
เฮ้ยบ่เคยเงาใดอุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรงเนาะ
ไม่เลี้ยวมาทางนี้
อุ้ย
เขาไม่ได้เยี่ยวนะเขาแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆเออ
อุ้ย ทำคอนเทนต์จะเปลี่ยนเบาะใหม่เลยเนาะ
คอนเทนต์ที่แบบไม่ได้เตรียมมา
ไอคิวมานี่มานี่แล้วเดี๋ยวมีกุหลาบคุณน้องเอาลงมาเราอยู่ในกระมัง
มาหอดกับ
พรุ่งนี้ไปไหนนี่
แม่
โอ้พรุ่งนี้กลับบ้านไหมวันนี้โอ้ไม่ใช่ครับ
ผู้สาวเหรอ
มาหอดกับมาต่อย
บอระบือ แล้วก็ไปหนองคายเที่ยวท่าเสด็จ ไปเที่ยวท่าเสด็จ เราจะไปซื้อกระเป๋าลาว
การใช่น่ะบ่เคยไปนอนพักน้ำลายจะเทื่อดอก
เออเอากันเออ
เอา
ไปสังคมเดียวดีก็ยังนี่ก็บ่ไปน้ำเขา
พอเหตุงานลูกพอไปเงิน
จะเห็นงานอีหยังไทยแต่หนางานในแทนที่จะมาไทยหลานนี่ไทย
นานนานโดนเขาแล้ว
อุ้ยโดนซะแล้ว
ไปบ่ได้ดอก
เก็บดีคาซีดเด้อบัดนี้
เออ เออ เอาแล้ว เอาแล้ว
มื้ออื่นต้องไปนอนรีสอร์ทเด้มื้อ
เดี๋ยว ไปไปหนองคายเอิญนี่ได้ไปนอนหมองใด
อย่ามาว่าเอิญโยสันบ่ไปน้ำพอเดือ
กันใช้
บอไปบอพอแม่หน่อยที่ใจหายก็ไปอยู่
เออบ่ได้บ่
โอ้ยหน่อย
เออ
เลี้ยงที่พักอย่าสิว่าแต่ค่าที่พักแล้วจังหวัดบ้านน้องดาวไม่นอน
พอทอพอทออะไร
พอท็อปสามพัน
แล่นตามกันไปเคาน์เตอร์ผู้ปัดใดนอนยังไปใจ
อาจารย์เท่าไหร่อาจารย์
ให้บอกผู้อยู่ในเหตุการณ์บ่
เวลาจ่ายเงินน่ะญาติกันจะ
พอนนกับแม่หน่อย สู้กันแต่ละมือย่ำใจเงินก็แม่น
อย่าว่า
เคียงกันใจเด้
เป็นไง
ญาติกันใจ
ญาติกัน
สู้กัน
สู้กันนะ
แป๊บเดียวสี่สองหมื่นแล้วนะ
ไปตลาดต้องร้อยสิเพราะว่ามันหน่อยแล้วชิงชิงใจก่อน
ไปกินข้าวกับญาติจ่ายกัน
โอ้ย โอ้ยปวดขาที่ไปนอนรีสอร์ทหนองคายคือปวดขาเถอะเนาะ
มีของส่งไปบ้านเป็นอุ๋งอิงรัตนาพรไม่เป็นอย่างเหนียว
เพราะนั่นคือใส่ได้
ใช้ได้เองว่าพอดีเนี่ย
โอ้ยเรา
โอ้ยแล้วแบบขี่โผไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระวังเป็นลม
โดนเซอร์ไพรส์หนัก
เฮ้ยเฮ้ย
โกดเอาเอง
โอ้ย
อุ๋งอิงกดสั่งเราเหมือนนี่
โกดเอาเอง กดให้แม่พร้อม
เลือกเอาเองจะใจสงกรานต์พอดีแม่วันนี้ค่ะ
พอดีเลยมาหอดพอดีเลย
โอ้ยฉันเมื่อย
แม่จุ้มจิ้ม
ฉันเมื่อย
เอออิงพี่เราอยู่เมืองนอก
บู๊คุณไม่ได้พูดเนาะ
เมื่อยละ
เป็นยัง
ป้าเต้นพอกันใช่คือคืออยู่จังสี่แน่มันนี่
แต่ย่างเลยค่ะ
มันคือเอาอะเดี๋ยวในยังกิน
อันนี้ ญาติ
ขอบคุณเท่าอื่นจาก
คุณญาติเอามาซื้อไป เอาเอาคุณยาย ร้อนๆเลย
หมดไงเลย
แม่อยากบอกแล้วแบ่งพ่อเอกกินเด้อแบ่งพ่อเอกกินเด้ออีหลาไว้กัน
แล้วขังไว้ถ่าตั้งว่าหลายมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดฟตกใจ
นั่นนี่นั่นนี่ แต่ย่างเขาสุกกวาง
ไก่ย่างอีก
เอากระแบงมู เลือกแต่สีแบงไหน อันนี้แม่ แม่เพิ่นฝากมาให้จากสวีเดน อันนี้ให้เบ้ากด
ครับจาก
เบียร์
ไก่นะจอย
เบียร์โอนเงินมาจิ พี่โกด
ย่างครับ
เบียร์โอนเงินมาจิ
ไปถ่ายคลิปอยู่
มาทุกรอบมีของมาฝากทุกรอบ
โอนโอนเงินมาแล้วโตมันอยู่ไหน
มากครับ
ค่ะ
ว้าว ซี เค น้ำหอม
น้ำหอมใช่ไหม
เก้าอี้เฮ้านี่เด้
เปลี่ยนเปลี่ยนกะเอาหมอใหญ่ไปไว้บ้าน
อุ้ยได้น้ำมูอยู่แกแกย่างกับเจียบอง
แม่จ๋า
ป้าผู้ใดคือใส่ซีเคบักกดติ เพิ่นว่าซื้ออ๋อที่ว่าเป็นว่าต้องซื้อน้ำหอมมาให้บักกดว่าน้ำบ่อาบก็เลยซื้อน้ำหอมมาให้บักกด
มันจะนั่งสบาย จะบ่อันจะบ่เจ็บขา
แม่ก็หาแม่ก็หาหลายเทื่อแล้วเด้อแต่ว่ามัน
โลกเมื่อไหร่มื่อนี้บ่
มื้อนี้
พากันเบิดเบิดลิตสลบสไลด์
ไปแล้วปิ้งไก่ ปิ้งไก่
โอ้ยังกินได้อยู่
คุณแม่ยูทูบเบอร์คุณซื้อมาฝาก
พวกกันใช่
ที่แค่นี้เขาขายปิ้งไก่กันเหรอ
เออเนาะ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวาง
ทางผ่านเขาจะมานี่เขาก็อาจจะผ่านเขาสวนกวาง
เพิ่นมาตั้งแต่
ฉันมาใจเมี่ยงเนาะ
ว่าแม่นเพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นมาลงใส่เพิ่นก็ได้ผ่านเขาสวนกวางอุดร
บ่บ้านบ้านพี่อยู่เขาสวนกวางเราเออเดี๋ยวจากเขาสวนกวางมานี่
ครับ เพราะอันนี้อันนี้อันนี้คุณคุณแม่
สวีเดน
ซื้อมาต่างหาก
สวีเดน
อันนี้ซื้อมาจากเขาสวนกวาง
เพราะแม่ของคุณแม่เมื่อกี้เพิ่นซื้อมาให้เขาต่างหาก เอามาให้ ตัวมาตั้งกันบ่
คนละเจ้าคนละเจ้า
ทีวีใส่โทรศัพท์บ่แม่น
เออทีวีก็เห็น เปิด YouTube ใช้โทรทัศน์เนาะ
ยูทูบโทรทัศน์
มันค่อยเบิ่งดี ถือใจแห้งถือใจแห้ง
เราแม่เพื่อนที่ว่าฝากของมาให้เพื่อนฝากกระเป๋าเงินกับไอ้นี่มาให้เส้น
กลับเมื่อใดบัดนี้
แม่กลับไปขึ้นเครื่องวันที่ยี่สิบสอง
สวยนะ
สวยแน่เนาะ อ้าวหอนโอ้ยตายตาย
เอาค่ะ
อันนี้เพิ่นฝากกระเป๋าพี่เด่นมา
เอาตัวเข้าไปอีกเลย
แต่ไม่เรียนติดลบอยู่นี่
ตอนนี้เขา เพิ่นฝากในเส้นเลยพวก
ปากกาอยู่ในตะกร้านี่
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทที่เดินไปทาง
เอามาเครื่องให้น้ำตาไหลน้ำแบบ ไอ้นอนบ่อยู่ไอ้
โอ้เบิ่งในเลยสวย
เนี่ยนิดเนาะแม่
แท่งใหญ่
มันบ่ออก
แปมจ้าเนี่ยเบิ่งตลอดเด้อ
เพิ่นอาบน้ำแล้ว
เบิ่งเพิ่นให้ยื้อดูบ้านบ่
ไม่อยากอายกินข้าวผู้เดียว ไม่น้อย ไม่น้อย ไม่อยากอายกินข้าวผู้เดียว
โอ้ยเราจะไปกินร้านขนมปี๊บไปเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้นี่
ยังพอสุดยังไม่ติดบอกกันที่ยี่สิบจัดการแล้วแม่ให้แล้วแม่ให้
เวทีมันเก่า
ปกติ
อันนี้ค่อยของอิงผู้น้อยนะ
เรวัดบอก
จ้า
หรือเรวตะ
อันนี้อันนี้เส้นให้แม่แล้วแม่
นี่มันเส้นไหนอยู่
เส้นให้แม่แล้ว
เดี๋ยวใส่ในนี่แล้วแม่
มันต้องกดก่อนนะ
เอาของมาเส้นเลยครับ
กดให้น้ำมันไหลก่อน
มาได้เลยครับ
ขาประจำ
ขาประจำ
แมน
ติ่งแล้วก็นอนไปเลยเฮา นี่ได้
ให้แม่มันมาเฮียงๆเลยโอ้ขน
จริงเนี่ยพี่น้องขอโทษนะ
ขนลุก
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ